เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวไทยด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ หลงเกมเมอร์นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสวนกลับแบบโยนบอลนะครับ การโยนบอลให้หลุด เป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีนะครับ ทุกคนก่อนอื่นต้องอหาหน้าคู่ตัวเร็วๆนะครับ ผมจะใช้เฟอร์นันโดตอเรสครับผมเร็วจี๊ดเลย ส่วนลูมินิเก้ก็ถือว่าหาช่องดีนะครับ speed ไม่เยอะแต่อุ้ยเยอะไม่เยอะตรงไหน เก้าสิบหก เลย แล้วก็ speed ต้นเป็น เก้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ตัวสำรองผมเป็นนี่ครับ มีตัววัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นนอร์เวย์อังกฤษ แล้วก็ วัยรุ่นปารีสนะครับ เอามาเผาเครื่องช่วงครึ่งหลังนะ แนะนำเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อการ เวลาหลังเปิดบอล แล้วก็ให้หน้าเราวิ่งทะลุช่องเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับ ก็ไปลองดูนะครับ ผมใช้แผนนี้นะครับ แล้วก็แผนนี้เป็นแผนที่ยืนระยะยาวมากเลยครับ แผนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ long pass นี่ประมาณนี้นะ attacking style position game เป็นเกมสวนกลับนะครับ สูงบอลสั้นครับ ประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็ไปลองดูครับ อาจจะไม่ใช่แผนที่ดีมากแต่สำหรับผมถือว่าสุดยอดมากครับ เปิดและแทงทะลุ ทะลุเร็วชิบหายครับ ไปชมกันในเกมเลยครับผมจัดไป ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจนักเตะด้วยนะครับ ว่านักเตะเราเตรียมวิ่งหรือเปล่าครับ เราสามารถดูได้ที่แมปเล็กตรงกลางนะครับ ถ้า นักเตะเรายืนคู่ขนานกับกองหลังเราสามารถเปิดได้เลยครับ แต่ว่าต้องเป็นจังหวะแต่ละจังหวะด้วยนะครับ ประมาณนี้ตรงนี้ส่งบอลนะทุกคน ก็ลองดูครับ ถ้านักไอกองแนะนำนะครับ กองหน้าเราต้องอยู่คู่ขนานกับ กองหลังตำแหน่งเขานะครับ ถึงจะเปิดได้นะครับ เตรียมวิ่งเราก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ เป็นการ วิธีเปิดก็กดเปิดไอกดส่งแล้วก็ลากขึ้นนะครับ เอาตามความแรงความเบานะครับ ส่วนจังหวะนี้ก็คือ อ่าจังหวะช้าครับ นี่ครับ จังหวะนี้ เกมแนะนำเป็นต้องเป็นเกมสวนกลับนะครับ ถ้าเป็นเกมสวนกลับคือจะไวมากนะทุกคน เปิดทะลุเปิดทะลุได้เลยนะครับ ก็แนะนำครับ ถ้าใครชอบโยนนะครับ แต่ว่าโยนบ่อยทีมเขาก็จะหัวร้อนทุกคน ผมก็โยนจังโยนจังอยู่งั้นเลยครับผม ก็ไปลองปรับใช้ดูนะครับ ผมไม่ชอบบอลโยนเท่าไหร่นะ ผมคลิปนี้ก็เอามาให้ทุกคนดูว่าแผนโยนมันก็โยนได้ครับเนี่ย เห็นไหมครับ นักเตะถ้านักเตะเตรียมวิ่งเราสามารถโยนได้เลยนะครับ นี่ครับสองกองหน้าเขาก็จะเตรียมวิ่งมา support กันเอง เราไม่ต้องทำอะไรมากมายครับผมนะ เราก็สามารถโยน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 ให้เขาอย่างเดียวครับท่านผู้ชม นี่ครับเห็นไหมครับทุกคนเนี่ยถ้ายืนคู่ขนานครับอันนี้เราสามารถเปิดให้กองหน้าเราแล้วก็ สามารถยิงประตูได้เลยนะครับ แต่ว่า คนเปิดบอลต้องหาตัวที่เปิดบอลดีๆด้วยนะครับ แนะนำครับ กองหลังที่เปิดบอลดีๆก็มีเยอะแยะครับ แนะนำไปลองดู search หาได้ครับผมนะ ส่วนผมก็ประมาณนี้ครับเซตที่ผมเซตไว้นะทุกคน นี่ครับกองหลังผมเปิดบอลแม่นทุกคนนะเออ ก็ต้องไปลองดูนะทุกคนนะครับ นี่ครับ แต่ส่วนมากผมจะ ส่งบอลสั้นเอานะครับ บอลยาวผมไม่ชอบเพราะว่าเวลาเสียจังหวะแล้วมัน โต้กลับช้านี่ครับ จังหวะนี้เห็นไหม ทุกคน เนี่ยถ้า ทุกคนสังเกตดีๆนะครับ มุมมุมล่างตรงกลางเนี่ย คือนักเตะอยู่คู่ขนานกับกองหลังเขาแล้วก็สามารถเปิดได้เลยเนี่ย ตรงนี้คอร์สมาให้วิงแบ็คครับผมวิงแบ็คก็จะเปิด ประมาณนี้ครับทุกคนก็ไปลอง ทำดูนะครับเผื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ทุกคนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ